โอ้นึกว่าเรื่องอะไร ถ้าคุณแหวนต้องการอะไรนะครับ บอกผมได้เลย ส่วนเรื่องเงิน เดี๋ยวผมเขียนเช็คให้
คุณโอนี่น่ารักที่สุดเลยนะคะ คุณโอคะ ช่วยถอดเสื้อให้แหวนหน่อยสิคะ พี่แบงค์ ล้างจานเสร็จอะซักผ้าให้ด้วยนะ เสื้อในกางเกงในอะซักให้สะอาด
ได้จ้ะ
อืม พี่แบงค์แหวนจะออกไปข้างนอกอะไปหาเพื่อนสักหน่อย ขอตังค์เลยดิ
อุ้ย ตังค์พี่ไม่มีหรอกแหวน พี่ว่าแหวนเนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะช่วยกันล้างจานซักเสื้อผ้า
โอ้ยแหวนทำไม่ได้หรอกแหวนคัน พี่แบงค์ก็รู้อะว่าแหวนแพ้ และอีกอย่างอะหน้าที่เนี้ยมันเป็นหน้าที่ของพี่แบงค์ เอาตังค์มาเร็วๆ เร็วสิ
มีแค่สองร้อย
อะไรกันน่ะ แค่สองร้อยเองเหรอ ซื้อน้ำก็หมดแล้ว โอ้ยน่าเบื่อที่สุดเลย
ครับ
โอ้ย โอ้ย นี่คุณเดินยังไงเนี่ย หัดดูตาม้าตาเรือซะบ้าง เดินไงมาชนฉันน่ะ
ผมขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรมากไหมครับ
เฮ้ย ไม่เจ็บอะไรนักหรอก ทีหลังอ่ะ เดินดูทางบ้างนะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ นี่คือน้ำบัตรผม เจ็บตรงไหนโทรหาผมได้เลย ผมเป็นเจ้าของบริษัทแถวนี้ และถ้าไม่รังเกียจ ผมอยากเชิญคุณไปทานข้าวสักมื้อหนึ่งเพื่อเป็นการขอโทษครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ครับ
เฮ้ย แหวนโคตรโชคดีเลยอะ อยู่ๆก็มีเจ้าของโรงงานมาชอบ จะตกถังข้าวสารแล้วเรา เอ้ย จะกลายเป็นคุณนายแหวน คุณนายแหวนคะ พี่แบงค์
มีอะไรหรือเปล่าแหวน
จะไปไหนอะ
ก็ไปทำงานสิ
ไปทำงานทำงานที่ไหน
เอา ก็บ้านนายที่เดิมไง ทำสวนล้างรถทำความสะอาดบ้านนาย มีอะไรหรือเปล่า
เออก่อนไปทำงานอะ ขอเงินหน่อยดิ
อ้าว แล้วเงินวันก่อนพี่ให้หมดแล้วเหรอ
โหยวันก่อนให้แค่สองร้อยซื้อน้ำแก้วเดียวก็หมดแล้วปะ
อืม อ้าว เราแต่งตัวจะไปไหนเนี่ยกระโปรงแดงเชียว
โอ้ยมันก็เรื่องของแหวนแหละ เอาเงินมา
เราจะไปไหน
จะไปหาเพื่อนอย่าถามเยอะเอาเงินมาแล้วจะไปไหนก็ไป
เออเออ รีบไปรีบกลับนะอย่ากลับค่ำล่ะ
รู้แล้วน่ะพูดมากไปทำงานไป
อืม
สองร้อยแก
แบงค์
ครับนาย มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมฝากแบงค์ตัดหญ้าหน้าบ้านหน่อยนะแล้วก็ดูแลความสะอาดภายในบ้านด้วย รวมถึงล้างรถด้วยนะ
ทำไมวันนี้นายแต่งตัวเหรอ ให้ผมทำความสะอาดบ้าน อย่าบอกนะว่านายเนี่ย จะพาเด็กมาบ้าน
รู้ดีไปหมด
ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับนาย ผมก็ทำงานกับนายมานานแล้ว ส่วนเรื่องทำความสะอาดเนี่ย นายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้
อืมขอบใจมาก อ้อ ฝากอีกเรื่องนะ เดี๋ยวยังไงฝากแบงค์ไปเอาเอกสารที่ออฟฟิศให้ผมด้วยนะ
ได้ครับนายเดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ อืมนายเนี่ยสบายจริงๆวันวันไม่ต้องทำงานก็มีเงิน พาผู้หญิงมาบ้านไม่ซ้ำหน้า คนรวยเขาก็เป็นแบบนี้เองเนาะ
เชิญนั่งก่อนครับคนสวย ทำไมถึงมาบ้านผมถูกล่ะครับ
มาไม่ยากเลยค่ะแหวนมาแถวนี้บ่อย
ไม่ทราบว่าคนสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อแหวนค่ะ
อ๋อครับ
แล้วคุณ
โอ้ครับ แล้วคุณแหวนทำไมถึงกล้ามาหาผมล่ะครับ
ทำไมจะไม่กล้ามาล่ะคะ ดูคุณโอ้ก็ดูอบอุ่นดีนี่คะไม่เห็นจะกลัวอะไรเลย
แล้วคุณแหวนมีแฟนหรือยังครับ
แหวนโสดค่ะ
อืม เหมือนผมเลยนะ ผมก็โสด ยิ่งช่วงนี้ด้วยเนี่ย ผมเหนื่อยมากเลย มีทั้งงานโรงงาน งานกิจการต่างๆ หลายอย่างเลยครับ ไม่มีคนช่วยดูแลเลย
อ๋อ ดีจังเลยนะคะโสดกับโสดมาเจอกัน ถ้าคุณโอ้อะอยากจะให้แหวนช่วยดูแลกิจการ ก็บอกได้เลยนะคะแหวนเต็มใจค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับ อืม ดูไปดูมาแล้วคุณแหวนก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับ ชักอยากเห็นหุ่นคุณแหวนแล้วสิ
อืม คุณโอ้คะเคยได้ยินคำคำนี้ไหมคะ เงินไม่มา เสื้อไม่หลุดอะค่ะ
อ๋อ ผมก็นึกว่าเรื่องอะไร ถ้าคุณแหวนอยากได้อะไรนะครับ บอกผมเลยนะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนเช็คให้
น่ารักที่สุดเลยค่ะคุณโอ้
รองเท้าผู้หญิงคู่นี้คุ้นๆนะ อ๋อ นึกว่าของใคร ที่แท้ก็ของแหวน อ้าว ถ้ารองเท้าแหวน มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง หรือว่า
แล้วทีนี้เสื้อจะหลุดได้หรือยังครับ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ คุณโอ้ก็ช่วยถอดเสื้อให้หน่อยสิคะ แต่ว่าคุณโอ้คะเบาๆหน่อยนะคะ แหวนเห็นหนวดคุณโอ้แล้วรู้สึกจั๊กจี้อะค่ะ
แหวน
แบงค์เข้ามาทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีแขกออกไปก่อน ว่าแต่เมื่อกี้แบงค์เรียกชื่อแหวนใช่ไหม แล้วแบงค์รู้จักแหวนได้ยังไงอะ
ถ้านายอยากรู้ว่าผมกับแหวนเนี่ย รู้จักกันไหม ก็ถามแหวนดูสิครับ
แหวน มันยังไงเนี่ย
เออคือว่า เออ
ถ้าแหวนไม่กล้าบอก ผมบอกให้ก็ได้ครับนาย แหวนกับผมเนี่ย เป็นแฟนกันครับ คบกันมาเจ็ดปี
อ้าว ไหนแหวนบอกแหวนโสดไง
แหวน ทำไมแหวนมาโกหกนายแบบนี้ล่ะ พี่ก็ว่าอยู่วันเนี้ย ทำไมแหวนดูแปลกๆบอกว่าจะไปหาเพื่อน ที่แท้ก็มาอยู่กับนายนี่เหรอ แหวนทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
พี่แบงค์อยากรู้ใช่ไหม พี่แบงค์มันน่าเบื่อจนเหมือนรักความสบายอ่ะพี่ แล้วอีกอย่าง เราคบกันมาตั้งเจ็ดแปดปีแล้วอ่ะอยู่กับพี่อ่ะไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลยอ่ะ พี่แบงค์มาก็ดีแล้ว แหวนจะบอกอะไรให้นะ ตอนเนี้ย พี่โอเขาจะดูแลแหวน แล้วอีกอย่างเขาจะให้แหวนดูกิจการทั้งหมดของเขาด้วย เหมือนว่าเราสองคนอะ เลิกกันดีกว่าแล้วพี่แบงค์จะไปไหนก็ไป
พี่ผิดใช่ไหมที่พี่จนในแหวน แหวนจำไม่ได้เหรอ หกเจ็ดปีที่ผ่านมา แหวนไม่ยอมทำงานเลย แม้แต่เสื้อผ้า พี่ก็ซักให้ ถ้วยจานพี่ก็ล้าง พี่ยังไม่เคยว่าแหวนเลย แต่แหวนต่างหาก ไม่ช่วยพี่ทำมาหากิน แล้วก็มาโยนความผิดให้พี่ อ๋อ พี่ผิดใช่ไหม ได้ ถ้าเกิดแหวนรักความสบายนะ ก็ไปอยู่กับนายเถอะ พี่มันจน ไม่มีอะไรหรอกแหวน มีแค่ความจริงใจให้กับแหวน ได้ ขอให้แหวนโชคดีนะ นายครับ ผมขอลาออกจากงานนะครับ ฝากนายดูแหวนด้วยนะครับ
เดี๋ยว พี่ว่าคนที่จะต้องไปเนี่ยคือแหวนนะ
เอ้า ทำไมพี่โอพูดแบบนั้นล่ะก็พี่โอบอกว่าพี่โอจะดูแลแหวนไม่ใช่หรอ
ก็ตอนนั้นแหวนบอกว่าแหวนไม่มีแฟน
แต่ว่าพี่โอจกแหวนแล้วนะ
พี่ชอบผู้หญิงทำมาหากิน ไม่ได้ชอบผู้หญิงที่เกาะผู้ชายไปวันๆ
แหวน ในเมื่อนายไม่เอาแหวนแล้ว แหวนก็ไม่ต้องกลับมาหาพี่นะ พี่รู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วล่ะแหวน ว่าแหวนเนี่ย ไม่ได้รักพี่จริง แค่แหวนไม่มีที่ไป ถ้าเมื่อไหร่ที่แหวนมีโอกาสไปที่อื่น แหวนก็พร้อมจะทิ้งพี่ แต่ก่อนพี่รักแหวนนะ แต่เดี๋ยวนี้ พี่ไม่รักแล้ว ตัวใครตัวมันนะแหวน
แหวน แหวนจะไปไหนก็ไปเถอะ ไป
เออไปก็ได้ ไม่ได้อยากอยู่หรอก กลิ่นตัวก็เหม็น หนวดนี่ดูน่าเกลียดโดนตัวแล้วมันคันไปหมดเลยอ่ะ หลบสิ